สวัสดีค่ะ มาพบกับปลาอีกแล้วค่ะ วันนี้ปลาพามา แบ่งปันวิธีการขยายพันธุ์ต้นนี้ค่ะ นี่ก็คือต้นบุษบาพารวยนะคะ หรือบุษบาฮาวาย ใบด่างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวด่างนะคะ เป็นบุษบาพารวยด่างค่ะ ค่ะปาก็เลือกกิ่งพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดแต่งเลือกกิ่งพันธุ์มาเนี่ยค่ะ ดูสังเกตดูนะคะ บางกิ่งเนี่ยรากเขางอกแล้วค่ะ ก็คือ เขาไปพาดโดนอ่างบัวนะคะ รากเขาก็งอกขึ้นมาเองนะคะ นี่นะคะ นี่คือกิ่งพันธุ์ที่เลือกมา ส่วนวิธีการปักชำนะคะ เรา จะเอาส่วนที่เป็นข้อตาเนี่ยค่ะ ปักลงดินอย่างน้อย1ข้อตานะคะ และต้องให้มีท่อนที่อยู่เหนือดินเนี่ยอย่างน้อย 1-2 ข้อตานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้า บุษบาพารวยเนี่ยค่ะ ปักชำง่ายนะคะ เป็นง่าย รากเดินเร็วด้วยค่ะ แค่ไม่กี่วันรากเขาก็เดินดีแล้วนะคะ ส่วน นี่ก็คือลักษณะดอกของเขานะคะ ดอกเขาจะเป็นช่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ เรียงเป็นแถบเดียวแบบนี้นะคะ ตัวนี้ บุษบาพารวยด่างตัวนี้นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนแบบนี้ค่ะ ซึ่งดอกเขาจะเหมือนกับต้นอ่อมแซบที่รับประทานได้นั่นเองนะคะ มันก็คือตระกูลเดียวกันนะคะ มาวิธีการปักชำนะคะ ก็ กิ่งที่ เอาข้อที่มีข้อตานะคะ ปักลงไปเลย อันนี้ก็รากไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็ลงไปหาดินเองเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยเอาตรงเนี้ยปักลงดินเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปักชำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นง่ายมากค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายเลยนะคะ ไม่ตายอะค่ะ เอาไปวางแช่น้ำไว้รากก็มาเหมือนกันนะคะ คือเรายังไม่มีเวลาปลูกเนี่ย เราไปวางแช่น้ำทิ้งไว้อะ ไม่เท่าไหร่อะค่ะ รากมาเลย นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ1กระถางนะคะ ปักลงไปรวมๆกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รอรากเดิน แล้วก็รอตามตาข้อกิ่งนะคะ เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็พร้อมขายเลยนะคะ อย่างกระถางตัวนี้กระถาง3นิ้วค่ะ ก็จะขายอยู่ที่25 บาทเท่านั้นเองนะคะ เวลาปาว่างๆปาก็จะเอา มาปักชำ ก็จะเลือกกิ่งที่เป็นยอดบ้าง กิ่งที่ไม่ใช่ยอดบ้างนะคะ ปนๆไป เพราะบางทีกิ่งยอดจนเกินไปเนี่ย กิ่งเขาอ่อนเกินนะคะ ก็ ถ้ากิ่งอ่อนมากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะไม่ติดรากได้นะคะ จะยกตัวอย่างให้ดูค่ะ อย่างช่วงอย่างเงี้ยเนี่ย ตรงนี้มันอ่อนมากเกินไปนะคะ จะไม่ติดรากนะคะ ก็ต้องเลือกให้มันช่วงที่แข็งๆขึ้นมาสักนิดนึงประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นี่ ตุ่มรากเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 2 กระถางแป๊บเดียวเองค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนดินลืมบอกนะคะ ดินใช้เป็นดินชำดินปลูกทั่วๆไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เขา ไม่จุกจิกค่ะ จะเป็นดินปลูกอะไรก็ได้นะคะ ดินบริเวณบ้านเราก็ได้ค่ะ เราก็รดน้ำให้ชุ่ม ช่วงนี้ก็ไปวางที่ลำไรไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปตากแดดนะ แล้วพอรากเขาเดินดีแล้วจะขยายใส่กระถางใหญ่ หรือจะเอาลงดินเลยได้หมดนะคะ แล้วก็วางกลางแจ้งได้เลยเขาชอบ ถ้ากลางแจ้งนี่ก็คือ ถ้าช่วงฝนไม่ตกนะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ เราจะได้เห็นดอก ถ้าเอาไว้วางกลางแดดนะคะ เราจะได้เห็นดอกสวยๆแบบนี้ แต่ถ้าเราเลี้ยงในร่ม วางที่ระเบียงบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นดอกเขานะคะ จะได้ดูแต่ใบสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ